สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปะกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับ มากับบ่าวเตยเช่นเก่าเช่นเดิมอีกแล้วครับผม บ่าวเตยสวัสดีครับผม นี่ครับเป็นเจ้ารวยครับมื้อนี้ กับเจ้าเลี้ยวคือเก่าครับ เอามาสองตัวครับรวยเลี้ยวครับผม ตัวใดสิมันรอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับมื้อนี้ แต่ที่แน่ๆนี่มาบักย่างไก่ครับมื้อนี้ก็เบาเตย หาหม่องไม่ไหมครับ โคตรไกลครับมื้อนี้ บ่ฮู้สิมีนกป่าบ่นะครับผม มาฮอดกับแปรคำ เอา เบิ่งลมบัดนี้พี่น้องเบิ่งลมครับ โอ้ ปล่อยวาวได้เลยครับนี่ จักสิคือบ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ จังใดก็รอลุ้นรอติดตามเนาะ ขอให้หมานล่ะครับ ขอให้ได้จับขา มื้อนี้ เอ้าบ่เว้าหลายดอกพี่น้องครับเดี๋ยวขอตัวไปหา หม่องใส่ครับผม ขออนุญาตฟังนกฟังหยังก่อนนะครับว่าอยู่จุดใดนะครับผม เอารอลุ้นรอติดตามครับ นี่ครับพี่น้องครับผมใส่เจ้าเลี้ยวไว้นี่ครับ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งนะครับผมว่าสิมีโตบ่ บ่ได้ตั้งกล้องดอกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิดีอยู่นี่แหละครับสิถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ นี่พี่น้องตัวหนึ่งครับ อยู่ต้นนี้ครับนี่ เจ้าเลี้ยวนี่อยู่พุ่นครับ คือบ่ขันบ่บ่แม่นหมดเจาะบ่ครับ พอผมไปใส่บางหันมันมีหมดอยู่ไต่รางครับคือมันมันไต่ขึ้นไปเจาะ บ่จักครับขันไปยกหนึ่งเศร้าแล้วครับเห็นแต่ดินทวนๆอยู่นั่น มันแม่นอยากออกมา เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งครับผม อันตรายครับ บ่คือก็สิย้ายมาพี่ละ มีนกเขาแล้วพี่น้อง ผมปิดกล่องพอดีครับบินเขาแล้วครับ คู่แล้วครับผม รถกลับมาพอดีครับ ตอนนกเขา <laughs> โอ้ยเกียร์มันโดดลงมา เอาแล้วครับ เรียกแล้วครับ เจ้าเลี้ยวเรียกแล้วพี่น้อง นกป่ากับเขาร่วมแล้วครับ แต่ตัวนี้ยังอยู่นี่อยู่ครับเขตมันอยู่นี่ครับ เอาละครับ โดดอยู่ได้นกป่าโดดอยู่ ปิดกล่องพอดีครับนกบินเขาว่าหัน ว่ามันหมดเจาะเจ้าเลี้ยวก็ว่ากำลังสิไปเบิ่ง เจ้าเลี้ยวขันอยู่ บ่โดดอยู่เทิงปลายว่ะ เจ้าเลี้ยวใส่อยู่งาต่ำๆถ้าลงก็โดดใส่ได้แหละ เบิ่งมันสิลงมาเจ้าเลี้ยวกำลังดึงตัวนี้ก็อยู่นี่ครับเดี๋ยวบ่ไปครับเขตอยู่นี่ สิไปวะ ไปวะไป บ่อยากหาคนวะ นกตัวนี้ เอาพ่อใหญ่นี่ก็จักเราสิไปไสดอกพี่น้องเอ้ยขี่รถวนอยู่ เพิ่นมาหางัว เอาลุ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินเนาะ เอาพี่น้องครับ ตับเรียบร้อยน้องครับ ตับเรียบร้อย ไปเบาเตยเฮา โอ้ บ่พอสิบนาทีครับ เบาเตยยางมาเบิ่งโดดเหยียบเลยวะ โอ้โหดโหด <laughs> ไปเอาเฮาเบาเตยโอ้เจ้าเลี้ยวเห็นไว้อีหลีพี่น้อง <laughs> เบาเตยกำลังยางสิไปเบิ่งนะ ยังได้โดดใส่เลยวะ โอ้โดดลงมาเลยวะ ว่าแล้วว่างาจังสิ ต้องบ่พลาดไว้ ขี่ไปพี่ขี่ไปพี่ โอ้ สุดยอดสุดยอดนกป่าเสียงกลางๆครับ โอ้สกายตั้งกล้องเบาๆเลย ฟังหัน สุดยอดสุดยอดเจ้าเลี้ยวโอ้งานนี่มันเหมาะงานนี่ ตอนนี้ละ งานนี่มันเหมาะพี่น้อง โอ้ทำได้ไวดีเจ้าเลี้ยวนี่ สุดยอดด้วยครับนกป่านี่เสียงกลางครับผม ดินยุกยุกอยู่ครับนั่นเห็นไหม อ่าป่านี่มาไหมครับ บ่เคยมาเกีย ผู้เฒ่าเพิ่นบอกครับ นกแถวนี้มันหลายเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งเอาโลดสภาพไม้เนาะ
ป่าไม้
เป็นโน่นเป็นโอ้ต้นไม้ใหญ่หลายๆครับ
มันอยู่เนาะ
นกหลายอยู่เด้
แม่นหมองมันนอนจังซี่
นี่แล้วพี่น้องเรียบร้อยครับเจ้าเลี้ยว บ่โดนเด้ตัวนี้ ประมาณสิบกว่าครับสิบกว่านาที เห็นบ่ครับนั่น เอาเดี๋ยวมาลงมาให้เบิ่งครับสักครู่พี่น้อง เบาเตยถือเจ้า แตะหน้าจอถ่ายทันเนียนเลย มีเวลานกต้องรีบเก็บลูกเอ้ย อย่าไปปล่อยไปโดน โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาโดดลงจอย เรียบร้อยจอย โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้นกคือไงเหรอวะ
นกหยัง
ตัวนี้ไงครับ
คือบ่ได้ยินเสียงอุกเสียงอักเนี่ย
นักโดนโดนเนี่ย นกผูอยู่ดอกเดี๋ยวนี้มีคู่อยู่ไหม
เจ้
เดี๋ยวก็หูดอกผูคือบ่ผู แต่ได้ยินเสียงเนี่ย เจ้าเรียวเจ้าเรียว จัดไปก่อนครับ เพนียดบ่ได้เสียบเด้ เอาอันเก่าเลยครับ อันเก่าหมู่บ้านนี่ เป็นได อู้ลายนะปื๊ด โอ้โหโหโห สวยงามตามท้องเรื่องครับ นกปลานี่บ่เคยมาเดิพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะไปตามบักเลี้ยวให้ครับว่าหันมันคันบ่ยานหดคน ตัวหนึ่งว่างหันที่ผมถ่ายให้เบิ่งที่แรก เจ้าเลี้ยวเห็ดอีกแล้ววะพี่น้อง คือคือเจ้าเลี้ยวนี่ หายากครับ พี่น้องว่าผูฮื้อแม่ครับนี่ เบิ่งแล้วก็ว่ามันผูแล้วครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแสง หันมาทางพี่เบ้าเตย นี่ นี่ครับ โอ้ลายสนับปีกบักใหญ่เลยวะ โตก็ใหญ่ แม่นบักเสียงใหญ่ตัวนั้นบ่วะ แต่ว่าบัดฟังน้ำล้มบัดเป็นเสียงกลางๆ ผูดอกตะเกียบแข็งอยู่ครับผม เอาเอาไปก่อนพี่น้องหมานมาแล้วเบ้าเตยยกโป้ครับผม นี่อีกอีกอีกนี่โอ้ย สุดยอดสุดยอด
ยก ยกทบกู
<laughs> เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เราจะพาไปต่อหมองไม้ครับ เอาพี่น้องครับผม เปิดไหลงัวมาพอดีครับ หนีจอยครับ ยีย่างนกป้ากับบ่สูแล้วครับขันโยนทวนทวนอยู่รีบูหอยย่างดีพี่น้อง เอาไปหมองไม้ครับผม รอหลุดรอติดตามมั้งครับมือนี่เงาๆคือเก่าครับผม เอาพี่น้องครับไม้สามเจ้าเลี้ยวครับผม หมองนี้สิบ่ได้ตั้งกล้องนะครับ รอหลุนเบิ่ง เดี๋ยวผมสิลงไปต่อดินกับบ่าวเตยอยู่ฟังพุ่นครับ ว่าสิคือบ่เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ ได้มองดีครับโจรวยอ่ะ <laughs> ไปยืนด้วยหันหน้าเตียเขามาลงนี่สิบ่ถือตีฟรีตีละ เจ้าเลี้ยวก็ยังเรียกอยู่ครับว่าหัน แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีนกเหยียบบ่ครับ เข้ากันหลายเทียอยู่เสียงคู่ใส่กันหลายเทียอยู่ครับ นกป่าอยู่หม่องนี้ก็บ่มาครับไปจับอยู่ต้นอยู่ข้านั่นครับ พุ่น มาขันโยนแล้วก็กลับไปพูนครับมองเขาอยู่พุ่นครับมอง ต้องต่อเพนียดครับ อ๋อเดี๋ยวจังไดขออนุญาตเก็บกู้กันครับผมเดี๋ยวจังไปเบิ่งเจ้าเลี้ยวน้ำกันครับ สักครู่ครับผม พี่น้องเอ้ย ออกจ้อยครับนก บ่เหยียบครับ เจ้าเลี้ยวทำงานจนว่าหอนมืดครับผมขันโยนเสย นกป้าหัวแต่ออกว่างหัน บ่เป็นหยังพี่น้อง ผมกะ ใส่มันอาจจะ รู้ครับห้อยนี่คือยังมีคนมาใส่เหรอครับต้นนี่ มีห้อยคนเขามาใส่แล้ว เฮ้ยมันจังใดเฮ้ยมัน ตบผาดเฮ้ยมันจังใดไปเบิ่งกันครับผม คือบ่ได้ คือเขาเป็นตะเหยียบอยู่ โอ้เพนียดลันว่ะพี่น้อง เพนียดลัน ข้างหนึ่ง เพนียดลันข้างหนึ่งว่ะพี่น้อง สงสัยสิตบผาดครับ สมพ่อหรอแม่ เดี๋ยวลงมาก่อนครับผม ตบผาดพี่น้อง เพนียดลันครับ ใส่บ่ดีวันไหน เพราะว่ามันใส่ดีแล้วก็ โอ้ผาดได้ยังไงวะ เฮ็ดบาปเจ้าเลี้ยวอีกแล้วพี่น้อง จับใบเบ้าเตย เฮ็ดบาปเจ้าเลี้ยวอีกแล้วครับ เอื้อนนกมา จนว่าแม่เป็นตะเหยียบอยู่แม่ ว่าอยู่ เอ๋อมันเป็นหยังหมานตัวเดียวมื้อนี้ นกเสียงใหญ่ซ้ำแม่เสียงเถียงกันแม่พี่น้อง ก็เขาก็ได้ตัวหนึ่งอยู่มือนี่ นี่ครับ เอา วางไว้ก่อน ตัวหนึ่งครับผม กระเบาเตยมือ ถือกระที่แหลกผมครับมาเร็วเข้มเร็วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เสียงกลางครับผมนกตัวใหญ่ๆขาล้มจังใดบ่ค่อยบ่ทราบครับผมเพราะว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าตอนนั้นมันล้ม ได้ยินแว่วๆครับ แต่ว่าเสียงกลางครับผม ตัวนี้บ่ฮู้ว่าพลาดได้จังใดนะครับ สงสัยมันสิตบ ตบลงมาแล้วมันจะมาฆ่างาใหม่อยู่หม่องนี้ครับผมผมว่าแล้วว่ามันสิฆ่าว่ะ เอ้าบ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ำมืดอีกแล้วกับบ่าวเตยสู้มือแล้วครับ ค่ำ ถือว่าพลาดเนาะบ่าวเตยเนาะมือนี่ <laughs> เจ้าเที่ยวครับนกต่อดินกับบ่มีนกเขา มาเถียงแล้วก็หนีครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไว้แต่พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจนว่าจบคลิปคือเก่าแล้วครับผม สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ โอ้พี่น้องครับ ของดีครับผม มาหอดเฮียนพึ่งมาเบิ้งครับผม เชลยตัวนี้ มีหางสิบสี่เซนครับ อยู่ทงผมบ่ได้นับให้เบิ้งเนาะ พึ่งมาเบิ้งอยู่บ้านครับ นี่ครับนกตัวใหญ่งามครับ มีเสียนซอนิดนึงเด้อครับนี่ เบิ้งเอาพี่น้องเห็นบ่ครับ กินเขามาเต็มหน้าเอิกเลยครับ เบิ้งนับเบิ้งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ครับ หางสิบสี่เซนครับผม แต่ต่อมาผมก็เพิ่งเคยได้นะครับนี่ เบิ่งข้ามพี่น้องเบิ่งข้ามเด้อ ข้ามดีอยู่ครับเพีย ข้ามดีอยู่ นกเสียงกลางครับคาล้มนี่บ่ฮู้ครับผมเพราะว่ามันล้มแห้งครับตอนนั้น เดี๋ยวนับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สุดยอดครับตัวนี้เบิ่งลายข้อโอ้บกอย่างงามเลยครับตัวนี้ นก เหยียบไว้ครับสงสัยเป็นต้นที่ เขาห่วงครับผม ไปใส่ถึงหม่องพอดีครับ นกตัวใหญ่งามครับสนับปีกใหญ่ๆครับ เบิ่งโหลด โอ้ลายทีจัดเลยครับผมนกออกนวลๆแดงๆครับ ออกมาหาแดงนะครับแต่บ่ถึงว่ากับแดงมาก เอาคลิปนี้ก็จิ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งแค่ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับถือว่าสุดยอดอยู่เชลยตัวนี้ ก็เพิ่งเคยได้แหละครับหางสิบสี่เซนครับผม เพิ่งเห็นนะครับผมเพิ่งมานับเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ